สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายภูผาพังโบวี่ครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ครับวันนี้ดอกเหมยครับผมขวดหมอดเพิ่นก็ได้พามาเล่นครับผม เล่นกับพังน้ำหวานเนาะครับผม อีหลามานี่เร็วมานี่มานี่มา มานี่มามา มาละมามานี่มามามา มานี่มานี่มานี่ นี่เอายืนยืน ยืนนี่แหละล่ะยืนนี่แหละ นี่ครับผม อ้าวญาติกันแล้วครับผม <laughs> น้ำหวานญาติน้องแม่ คนมาเอามาให้เจ้าก่อนให้เร็ว ญาติกันญาติกันครับผม ญาติกันญาติกันกินน้ำกันกินน้ำกัน
น้ำหวานคุณหอบไปกิน
น้ำหวานหอบไปกินคนเดียวเลยครับผมพี่น้องเอ้ย ไอ้อีหลาดอกไม้กินเทละก้อนนี่ละค่อยเสียบ ครับผมดอกไม้ครับผม สาวหน่อยครับ ที่ไปมาใหม่ๆดอกไม้เพิ่นสิมาอยู่กับคนบอดใหม่ๆนะครับผม พร้อมผอมครับพี่น้อง พร้อมมากครับแต่ว่ามาอยู่กับคนบอดใหม่ๆมาอยู่นี่ก็ได้ เดือนกว่าเนาะคนบอดเนาะ
ได้แล้วครับได้เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนเท่าไหร่ครับเดือน
ประมาณเดือน10มื้อครับประมาณ10มื้อ
เมื่อนั้นกับคนบอดเนาะพาไปเอาเนาะ
ครับ
แปลมามื้อไหนเนาะจำมื้อได้บ่
จำบ่ได้แล้วครับ
จำบ่ได้เนาะ
ครับ
เอาไปมามื้อนั้นมื้อนึงเนาะ เอามาก็ พามาครับผม ตะกี้ดอกไม้นี่ที่พ่อฮู้ ไปเทือกเดียวครับพี่น้อง
ครับ
ครับ คนหมอดคนเดียวเอามาฝึกหัด เอาโรงเรียนครับผมพี่น้อง เอาโรงเรียนบอกง่ายๆครับผมคือยังเด็กน้อย ลูกเต้าเราล้านเท่านั่นแหละครับผม เอาโรงเรียนเพิ่นก็มีเสียกครับผมพี่น้อง ยุง อยู่ยังไงครับผมไปมาเอาไปมา พี่น้องเห็นบ่ล่ะอยู่ไงนะพี่น้องเอ้ยนะมัน ไปมา
ไปทางไหนก็ไปครับพุ่นไปแล้วพุ่น
โอ้อยู่ไงครับผม อยู่ไงเอา อย่าเฮาอย่าเฮาเฮาหวานแบ่งแบ่งแบ่งหม่องกินแน่ เฮา เอ้ย ครับ ตรงนี้นี่เป็นสร้างที่เลี้ยงง่ายครับผมเลี้ยงง่ายบอกง่ายสอนง่ายฝึกง่ายพออีกต่างหากครับผม ประมาณไม่นี่ผอมผอมจ่อยๆเข้าสินับกระดูกมึงนี้เลยครับ ดอกไม้นี่เข้านับกระดูกที่พวกนั้นเลยครับ แต่ว่าตอนนี้มานี่ เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วครับผม ถอยละถอยถอยถอยเสมอถอย ถอยละถอย ถอยละถอยถอยถอย
โอ้คือว่าง่ายครับคนเหม็นคือว่าง่ายเถอะ
ถอยละมึงถอยถอยถอยละถอยนั่นนี่บ่ครับผม บอกง่ายสอนง่ายครับผม หวานจะฮักครับผมฮักเหมือนลูกเต้า คนหนึ่งหมดแล้วครับผมหวาน เพิ่นก็ท่านอยากนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันนี่ก็ร่มแน่ครับผมก็ย่านหนาวครับผมเด็กน้อย คือ ลูกเต้าห้องนั่นแหละครับผมก็ภูมิต้านทานกับสิน้อยนึงครับ อย่างน้อย ครับตอนนี้พวกเราจับยืดจับหลังไงครับผมนี่ เบิ่งปีหน้านะครับเด้อ รับรองครับผม คอยครับควรหมอดน้ำครับ เลี้ยงสร้างดีหักสร้างน้ำครับผม หักเหมือนลูกเหมือนเต้าครับผม เห็นไหมเดี๋ยวผมอยากอุ้มผมแล้วครับผมนี่ อู้
อุ้มขึ้นมาแล้วคนเม่น
เอาไม่เอาผมจะอุ้มเลย
อุ้มขึ้นมาแล้วคนเม่น
โอ้
เออ
โหอุ้มขึ้นเลยครับผม ดอกเมย ดอกเมย จากเลี้ยงง่ายบอกง่ายสอนง่ายครับผม ฟังดอกไม้นี่อายุจักปีครับคนหมด
5 ปีครับ
5 ปี
ครับ
ครับอายุ5 ปีครับผม เจ้าของคนกับคนบ้านเบงนะครับเนาะ
ครับ
คนบ้านเบงบ้านอยู่แล้วครับบ้านสลาดนี่แหละครับผม เพิ่นก็มีช้าง2 โต เสือกหนึ่งเพิ่นก็อยู่พัทยาครับผม นี่ดอกไม้ก็ได้ มาจากคุณแหละครับผมเพราะว่าตกงาน ย้อนโควิดแหละครับผมตกงาน ก็เลย แขกบ่มีก็รายได้บ่มีก็ควรเพิ่นก็เลี้ยง2 ตัวนั่นครับผมเพิ่นก็บ่สามารถที่เลี้ยงครอบครัวได้เพิ่นก็เลยให้พ่อน้องเหมือนที่เอามาให้คนมอด มาเลี้ยงอยู่บ้านเอาครับผม ตะกี้คนมอดก็อยู่พุ่นนะครับเนาะพัทยาครับผม
อยู่พัทยาครับครับ
ครับ ก็ได้ โควิดนี่แหละครับผมทำพิษนี่แหละก็ได้มาอยู่บ้านอยู่เงื่อน มาอยู่ในหลวงในเต่าครับผม โอ้ยไม่ฮักไม่ต้องน้ำหวานน้ำหวาน ฮักกันหลายครับผม เฮ้ย บางคนที่มันประกาศถามครับผมว่าดอกไม้คือจังได้ใส่ผ้าฟ้อนทิพย์เนาะเพิ่นว่านะครับ บางคน FC เพิ่นก็ได้ไล่เขามาถามอยู่ครับเพราะว่าดอกไม้ยังบ่ทันมีผ้าครับผมผ้าออกงานออกการครับดอกไม้ยังบ่ทันมีผ้าครับผม เพราะว่าเพิ่นก็สิ เฮ็ดอยู่แล้วครับผมเพิ่นก็เมืองสถานการณ์ครับผมแต่ว่า
ครับ
โรคซ่าโรคหยังนะครับผม โรคหายไปเพิ่นก็พอได้ ไปเก็บติ๊บนั่นแหละครับผมพี่น้องดอกเบี้ยนี่ครับสร้างน้อยก็ได้ครับเลยครับนี่แง่ในการนี่ก็สิกอดสิหอมเลยครับ เอ้ยพี่ใหญ่ได้เป็นตะเสียบเลย
<laughs>
เมื่อรับตามหมุยอยู่พี่น้องเอ้ยเสียบหลายครับผมแม่นมากินหญ้าฟังน้ำหวานหรอวะ นั่นดอกเมยนี่ ไอ้เสียบเนาะดอกเมย เสียบหลายเสียบหลายหมดนะบื้อ เสียบบ่อีหลาเสียบบ่เสียบบ่ เสียบบ่ อื้อ กินยาดีครับผมพี่น้องมึงกี่โผล่คนละ
จูงใส่กันได้ครับคุณหมิ่นพาผู้ใดพาไปก็ไปเบิดได้ครับ
ครับ
พุ่นไปใส่นอพุ่นนอ
ไปใส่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 ดอกเหมยไปใส่
<laughs>
ไปใส่ไปใส่ไปใส่น้ำมึงน้ำมึงพี่น้องพี่น้องพี่น้องน้ำมึง โอ้มาลักงาตัวนี้พี่น้องเอ้ย มาลักงาครับน้องเอ้ย มานี่มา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 อย่ามาถือมาพี่ถือมาพี่มามามา มามามา
เพิ่นโอ้บอกง่ายครับ
มา ครับโอ้มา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 พูดอะ โอ้ครับผมมาได้เที่ยมาลักหญ้าพังน้ำหวานครับผม เป็นไงพูดอะย่าน
เพิ่นพี่น้ำหวานเพิ่นแย่งเพิ่นดึงออกไป
ย่านพังน้ำหวานไปกินน้ำครับผม โอ้สาวหน่อยบอกง่ายครับผมพี่น้องเอ้ย สาวหน่อยบอกง่ายสอนง่ายครับผมสาวดอกไม้เฮานี่ครับผม ดอกไม้นี่ มี ฉายาหรือเปล่าครับนี่
บ่ครับท่านมีฉายาครับ
บ่ครับ ดอกไม้ว่าท่านมีฉายาครับผม
กันในพูดไม่ว่าดอกไม้สายโยกแล้วครับ
ดอกไม้สายโยกครับคนมวนว่าดอกไม้สายโยกครับผม อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ เอาไปอีหลามามา โอ้ยมานี่มามา มามานี่มา มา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  พี่ มาพังน้ำหวานนี่หลามาเบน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  ไปเบน ครับ ดูครับดูครับ น้ำหวานจะแย่งของน้องแม่น้องกินแน่ น้องแม่มันก็ขั้นครับผมพี่น้องถูถู ถูเสาครับผม ถูเสาถูลงไปเลยดอกไม้เอ้ยเสาเฮียนพังน้ำหวานมาตรฐานครับผม อีหลาพี่มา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  อีหลา ไปเนาะครับเป็นหลักหญ้าพังน้ำหวานอีกแล้วครับคุณ เอาพี่หลาเร็วเอาพี่เร็วมาพี่เร็ว มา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 
มามาเดี๋ยวมา
อะไรมาเออมามาเก็บมา ครับ
มา
คนมอบเพิ่นกับผ้าย่างมากครับผมพี่น้อง นี่ เอาแบ่งให้พี่น้ำหวานเนี่ยอันนึงนั่นเห็นบ่ครับโอ้แบ่งให้อย่างนี้เลยครับผม น้องมีน้องกับ เพื่อแพ้ครับผม ครับคลิปนี้ครับ FC เขามาเป็นกำลังใจให้ กับคลิปนี้นำเด้อครับเด้อเขามา เป็นกำลังใจให้พังดอกเหมยพังน้ำหวานครับผม น้ำหวานครับ จังซี่ครับผมหันขวดเพิ่นอยู่เพิ่นก็บ่ได้มัดโซ่สองขาครับผมเพิ่นก็ถอดออกครับ แต่ว่าดอกเหมยเฮามามื้อนี้มาเล่นนำกับพังน้ำหวานครับผม ม่วนหลายครับพี่น้อง พังน้ำหวานเพิ่นมีน้องน้อยมาเล่นนำซุมื้อซุมื้อครับ ครับ เบิ่งพระธาตุดอกเหมยยืนกินหญ้าครับผม โอ้ ความสุขหลายเนาะ เธอ ดอกเหมย ความสุขหลายครับผม ดอกเหมย นี่ นี่ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากพี่น้อง FC ครับผม เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายภูผาพังโบวี่นำเด้อครับเด้อ เข้ามากันกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับคนอ้วนเด้อครับ เพราะคนอ้วนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆ ให้กับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับผม สวัสดีครับ